สวัสดีครับ ขอนำผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่การแข่งขันไทยลีกสองนะครับคู่ระหว่างอยุธยายูไนเต็ดพบกับแพร่ยูไนเต็ดนะครับ เดี๋ยวมาชมรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงของทางอยุธยา นี่ครับ ตัวความหวังอีกตัวหนึ่งของทางด้านอยุธยายูไนเต็ดเริ่มเกมครับผม บอล บอลแพ้โอ้โหและแพร่จังหวะนี้แพร่ได้บอลแล้วแตะหลบลูกนี้ เป็นทางด้าน ผู้รักษาประตูอนุอนุสินครับที่สกัดบอลลูกนี้ไว้ได้
ไม่ทำฟาวล์ มาที่เอเลียสเอเลียสมองเพื่อนข้างในกระชากกระชาก กระชากแล้วตัดเข้ากลางอืมยังสกัดออกมาได้ยังไม่พ้นแถวสองลูกนี้ อ๋อยังช่วยเคลียร์ออกมาครับ นัชชานัชชาแทง นัชชาแทงมาให้ จิรายุจิรายุยังล็อกยกขึ้นไปให้คาร์โลลูกนี้มาสวุฒิโอ้โห มันจะเป็นทางด้านณัฐวุฒิสุขสุ่มมาตรงนี้ มองดีแล้วนะ แต่ผู้รักษาประตูยัง ปัดข้ามคานไม่ได้ครับโดยศิริวัฒน์อิงแก้ว ยิงก็สวยเซฟก็สวยลูกนี้ เปิดเข้าไปตรงกลางลูกนี้มอง โหนไปหน่อยแล้วกดไม่ลงลูกนี้ บอลมาเปิดเข้ากลางมาพัฒกรพัฒกรคาโลคาโลจิ้มย้ำ ข้ามคานไป น่าเสียดายตรงนี้ เป็นทางด้านคาโรลิสตรงนี้ ยุมองเพื่อข้างในยกเข้าไป ยกขึ้นมาให้พัฒกรมงให้เพื่อตั้งมาลูกนี้ครับเรียบร้อยจนได้ครับ เป็นทางด้านกันตพลคีรีแรงครับตรงนี้มงเข้าไป ถือว่าแบบเป็นเป็นจังหวะแบบ บอลมาที่เอเลียสเอเลียสยกมาให้พัทธิคูด พัทธิคูดยังครึงล็อกล็อกกระชากเปิดเข้ากลางอือ เป็นทางด้านเศรษฐวุฒิครับลูกนี้ เข้าชาร์จข้ามคานไปครับ อือ เป็นทางด้านฟิลิปเป้หรือเปล่าครับลูกนี้อืมเป็นเหลืองที่สองครับลูกนี้ เป็นเหลืองที่สองครับเป็นใบแดงไล่ออกจากสนามลูกนี้เป็นทางด้านฟิลิปเป้ไปเหลือง มาไวเลย ครับ ครับคืนมาที่ยกเข้าไปตรงกลางอือ เหมือนจะโอ้โห เป็นจังหวะแรกครับณัฐวุฒิ จะจักรยานกลางอากาศลูกนี้ แล้วปิ้นมาแถวสองครับ ซ้ำครับ แต่ทางด้านพระจิกครูซเตะออกข้างไป แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบการแข่งขันครึ่งแรกไปเลยลูกนี้ เป็นทางด้านอยุธยายูไนเต็ด ขึ้นนำแพร่ยูไนเต็ด เป็นการยิงขึ้นนำของกันตพลคีรีแรง เอามาที่เศรษฐวุฒิหลุดขึ้นมาเศรษฐวุฒิมองเพิ่งในมีไหมล็อกตัดเข้ามายิงอือ ไปติด หน้าของทางด้านอยุธยา ทางยุทธพงศ์ล้มไปเลยลูกนี้ไปครับตอนยังอยู่กลับคืนมาให้ที่วรุษวรุษให้ไปเอายังอืมยังติดเหมือนจะมีธงล้ำหน้าเข้าไปแล้วลูกนี้ อืม มองเพื่อนข้างใน มองเพื่อนแทงมาให้พัสกรพัสกรมองเพื่อนใน ยกเข้ามาให้ ณัฐวุฒิณัฐวุฒิล็อกยิงลูกนี้ครับไม่พลาดครับ เป็นทางด้านณัฐวุฒิสุขสุ่มครับ ยิงขึ้นนำให้อยุธยายูไนเต็ดนำสอง สองประตูต่อศูนย์ เป็นการ เป็นเจ้าตัวเลยครับที่ตัดบอลมาจากหน้าหน้ากรอบ ตัวเองครับ เอาครับอย่าหลุดขึ้นไปจริงๆลูกนี้ครับ เป็นทางด้าน กันตพลคีรีแรงครับ ยิง หนีห่างเป็นสามประตูครับโอ้โห ถือว่าเป็นการผิดพลาด อือหือ โอ้โห เปิดเข้าไปโอ้โห ลูกนี้ เข้าหัวเศรษฐวุฒินะ เศรษฐวุฒิวงสายครับ เบอร์สิบ หมายเลขสิบนะ เศรษฐวุฒิวงสายครับหม่งลูกนี้เข้าไป ตีตื้นขึ้นมาหน่อยครับลูกนี้ จิรายุจิรายุแทงมาให้กันตพลกันตพลลุ้น ยิงลูกนี้ไม่ติดผู้รักษาประตู รัชชาเคลียร์ออกข้างไปครับเป็นลูกทุ่ม ทุ่มไวมาให้เศรษฐวุฒิเศรษฐวุฒิล็อกเข้าในจิ้มเข้าไปอืม มันก็จะจิ้มออก หลังไปเองแล้วข้ามคาแล้วลูกนี้น่าเสียดายครับลูกนี้ จะเป็นทางด้านพัทริกครูซนะ กิติภาพมองเบื้องในแล้วเปิดเข้ามา อืมผู้รักษาประตูออกมาได้ดีอืมยังเคลียร์ออกมาได้ ที่สัตวัฒน์ยิงสวนขึ้นไปก็ยังติดมือผู้รักษาประตู ลึกไปถึงผู้รักษาประตู และผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดยาวหมดเวลา จบการแข่งขันครับ ไทยลีกสอง สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ครับ เป็นทางด้านอยุธยายูไนเต็ดเปิดบ้าน ชนะแพร่ยูไนเต็ดไปสามประตูต่อหนึ่ง